สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด นครมาฉิมเรียกร้องประมุข3ฝ่ายลาออก เหตุคดีสุเทพต้นเหตุสร้างความทุกข์ยากให้ประชาชน โดยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นายนครมาฉิมสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับกรณีคดีกปปส.โดยมีเนื้อหาดังนี้ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประมุขฝ่ายบริหาร นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา ประมุขฝ่ายตุลาการ ทั้ง3คนนี้ควรละอายแก่ใจ และแสดงความรับผิดชอบจากการกระทำของตนเอง ที่มีส่วนร่วมกับนายสุเทพ เทือกสุบรรณ เป่านกหวีด และชัตดาวน์กรุงเทพ ด้วยการลาออกจากตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ หลังศาลอาญามีคำพิพากษาจำคุก นายสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกปปส.นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้น ต่อมาได้ลาออกไปเป็นเลขาธิการกปปส.ได้ร่วมกันพามวลมหาประชาชน เป่านกหวีด ปิดกรุงเทพ ในฐานะแกนนำกปปส.อันเป็นการปูทางและเชื้อเชิญให้ทหารมาทำรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อปลายปี 2556 ถึงพฤษภาคม ปี 2557 ตามทฤษฎีสมคบคิดเมื่อมีการรัฐประหารและสืบทอดอำนาจของเผด็จการทรราชสำเร็จ นายชวนหลีกภัยได้รับการปูนบำเหน็จให้เป็นประธานรัฐสภา เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งตำแหน่งนี้ไม่เหมาะกับคนที่เป่านกหวีด ปิดกรุงเทพเพื่อขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือมีพฤติกรรมสนับสนุนให้ เผด็จการทหารเข้ามายึดอำนาจของประชาชน อันมิใช่วิถีทางประชาธิปไตย ไม่เชื่อมั่น ไม่ศรัทธา ในระบอบประชาธิปไตย ที่ถือว่าอำนาจเป็นของประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น ลูกน้องเก่า และเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายสุเทพเทือกสุบรรณ และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในขณะนั้น นอกจากจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บังคับบัญชาที่ออกคำสั่งให้รักษาความสงบเรียบร้อยตามพรกฉุกเฉินแล้ว ยังอ้างความไม่สงบที่พวกตนเองสมคบคิดกันสร้างสถานการณ์ขึ้นมา อ้างเป็นเหตุในการยึดอำนาจประชาชน ทำรัฐประหารปล้นประเทศในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 และสืบทอดอำนาจด้วยการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี 60 ใช้กลโกงทางกฎหมาย เอารัดเอาเปรียบ ได้อำนาจมาด้วยการคดโกง มีการทุจริต การเลือกตั้ง และการฉ้อฉลหลอกลวงประชาชน ทุกรูปแบบ ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประมุขฝ่ายบริหารที่สืบทอดอำนาจ โดยไม่มีความละอาย พร้อมกับได้สร้างวิกฤตชาติบ้านเมือง ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง สร้างแต่ความทุกข์ยากลำบากให้แก่ประชาชน เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า จนถึงทุกวันนี้ นางเมธินีชโลธรก่อนมาเป็นประธานศาลฎีกา ได้ไปร่วมกับมวลมหาประชาชนกปปส.เป่านกหวีด ขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตย ต่อมาได้รับการปูนบำเหน็จ เป็นประธานศาลฎีกา เป็นประมุขฝ่ายตุลาการ ทางที่คนที่ไม่มีความเป็นกลางทางการเมือง ไม่มีความเชื่อมั่น และไม่มีความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ไม่ควรจะดำรงตำแหน่งนี้ ทำให้คนไทยและสังคมโลกต่างเคลือบแคลงสงสัยในการบังคับใช้กฎหมายไทยว่าศาลไทยท่านจะรับใช้เผด็จการ โดยไม่รับใช้ประชาชนบนหลักนิติรัฐ นิติธรรม หรือเป็นการบังคับใช้กฎหมายสองมาตรฐาน มีการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เป็นยุคที่มีการใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม เป็นเครื่องมือให้ฝ่ายเผด็จการ ใช้ประหัตประหารฝ่ายประชาธิปไตยที่เห็นต่างทางการเมือง เป็นยุคมืด เป็นยุคความเสื่อมถอยของกระบวนการยุติธรรมของไทยครั้งสำคัญที่สุด เมื่อศาลอาญาได้พิพากษาว่าการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.ว่ามีความผิด แม้จะถูกลงโทษในสถานเบา แต่ก็ถือได้ว่าได้ร่วมกันกระทำความผิดต่อกฎหมาย ตามคำพิพากษาที่ปรากฏชัดเจน ต่อสาธารณะแล้ว นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ประมุขฝ่ายบริหารและนางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา ประมุขฝ่ายตุลาการ ทั้ง3คนแม้จะไม่ถูกฟ้องเป็นจำเลย ร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกต่อศาล ซึ่งจะต้องไปดูรายละเอียดอีกว่าเหตุใด จึงไม่ฟ้องบุคคลทั้ง3นี้ ทั้งที่มีภาพ มีข้อมูลข้อเท็จจริง ต่างกรรมต่างวาระปรากฏชัดเจนว่า พวกเขาคือพวกเดียวกัน ร่วมกันเป่านกหวีด ร่วมกันปิดกรุงเทพ ไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนด้วยกันกับมวลมหาประชาชนกปปส.อันเป็นการปูทาง ให้พลเอกประยุทธ์และคณะคสช.
อ้างเป็นเหตุทำการปล้นประเทศ ปล้นอำนาจประชาชนได้สำเร็จ สอดคล้องกับทฤษฎีการสมคบคิดเพื่อยึดอำนาจประชาชน ทั้ง3คนจึงควรมีความละอาย พิจารณาตัวเอง รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ด้วยการลาออกจากตำแหน่งประมุขทั้ง3สถาบันหลักของชาติเสีย ทั้ง3คนไม่ควรลอยหน้าลอยตาเสวยสุข อยู่ในตำแหน่งสำคัญยิ่งใหญ่ มีเกียรตินี้อีกต่อไป เพราะตนเองเป็นต้นเหตุสร้างความทุกข์ยากลำบากของประชาชน เป็นต้นเหตุให้คณะเผด็จการทหารเข้ามาทำความเสียหายต่อชาติบ้านเมือง ต่อระบอบประชาธิปไตย อย่างย่อยยับ จากการกระทำของพวกตน ตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ประมุขฝ่ายบริหารและประมุขฝ่ายตุลาการ ในระบอบประชาธิปไตย มีคุณค่าเหมาะสมต่อบุคคลที่รัก และศรัทธาต่ออำนาจของประชาชน ต่อบุคคลที่รัก และศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น นครมาชิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เห็นตรงกันครับ ผมจำภาพนายชวนนายอภิสิทธิ์ ยืนชมและให้กำลังใจ พวกกปปส.ได้ดีเลยครับ เพราะการพ่ายแพ้ที่ยาวนาน ไม่สามารถชนะเลือกตั้งได้ เลยต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจ คำว่าละอายและรักประชาธิปไตย จึงไม่มีในความคิด เพราะนี่คือพวกเผด็จการของแท้ ผมว่าไม่ใช่แค่3คนนี้หรอก ทุกคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆในกระทรวง เป็นรัฐมนตรีช่วยต่างในกระทรวงบ้าง บางคนพวกนี้ไม่เหมาะสมกับการมาเป็นในตำแหน่งนี้เพราะคนพวกนี้มาจากการทำลายประเทศชาติ ทำลายประชาชน ทำลายประชาธิปไตย บุคคลพวกนี้ต้องการแค่อำนาจ ต้องการแค่ตำแหน่งมาเป็นของตัวเองเท่านั้น ไม่ได้สนใจประชาชนตาดำๆ คนที่เขาไม่มีจะกินแบบพวกเราเลยสักนิดครับ เห็นด้วยกับคุณนครนะคะ คนพวกนี้มีจิตใจที่คับแคบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เห็นแก่ตัว ไร้จิตใต้สำนึกที่ถูกต้อง แก่ๆกันแล้วน่าจะคิดเป็นได้ สะกดคำว่าอายไม่เป็นครับ ตำแหน่งใหญ่ๆควรมีที่มาจากประชาชน ผ่านการเห็นชอบหรือเลือกตั้งจากประชาชนนะ เขาไม่ละอายและไม่เกรงกลัวต่อบาปเลยนะครับ ระบอบเพี้ยนมาตั้งแต่กลุ่มนี้ลงถนนหลอกลวงประชาชน น่าละอายจริงๆ แต่ชูคออวดอ้างว่าตนเองเป็นคนดี พวกเขาไม่ออกหรอก เพราะมันวางแผนกันมานานแล้ว จะด่าจะว่ามันก็ไม่สนใจ เพราะมันด้านชาแล้วครับพี่น้อง ทั้ง3คนหมดซึ่งความละอาย มีแต่ความหน้าด้านหน้าทน ทำแต่สิ่งเลวร้าย ขออย่าให้เพิ่งตายนะ ให้ทรมานสัก120 ปี ไม่มีมโนธรรมสำนึก ไม่ละอายต่อบาป พวกทำลายประเทศชาติ ครอบครัวของพวกมันจะไม่มีความสุข ความเจริญ ไปเจ็ดชั่วโคตร โพสต์นี้แรงดีครับ น่าจะส่งแรงกระเพื่อมถึงศาลฎีกาแต่ที่สภานายชวนคงไม่ค่อยรู้สึกอะไร ต้องติดตามกันต่อไปครับ เขาวางแผนมาเป็นแบบเป็นทีมใหญ่ ยึดประเทศสำเร็จ และจะสืบสานต่ออีก 20 ปี ประชาชนอยากได้อิสรภาพมีทางเดียวคือ รวมทีม ยึดอำนาจที่เป็นของประชาชนคืนมา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์แนวหน้า และเพจ Facebook ของคุณนครมาชิม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี